เดือดแน่ส่องรถใหม่เปิดตัว 2024 ค่ายจีนญี่ปุ่นยุโรปปีแห่งรถไฟฟ้าจัดเต็มแบบไม่มีใครยอมใคร ทุกกำลังใจจากคุณผู้ชมมีความหมายเพียงแค่กด Subscribe ติดตามพวกเราที่สุดรีวิวนะครับ พร้อมออกรถอย่างมั่นใจด้วยวงเงินจากกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ทเช็คเลย ก่อนอื่นเลยพวกเราต้องขอกราบสวัสดีปีใหม่ชาวช่องทุกท่าน ขอให้ปีนี้เป็นการเริ่มต้นที่ดีสำหรับทุกคนนะครับ และแน่นอนว่าปีใหม่แบบนี้ค่ายรถก็ต้องเริ่มเสาะหาของเล่นใหม่ๆ รถใหม่ๆให้กับแฟนๆชาวไทยที่น่ารักอยู่แล้ว ยิ่งเห็นยอดจองที่ถล่มทลายเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมาก็ยิ่งถึงบางอ้อเลยว่า ปีนี้ต้องดุเดือดจริงๆ วันนี้ที่สุดจะขอพาทุกคนไปทำความรู้จักกับกองทัพรถที่จ่อเข้าคิวเตรียมทำตลาดในปี 2024 นี้แบบครบจบในคลิปเดียว ถ้าพร้อมแล้วตามผมมาเลยครับ เรามาเริ่มกันที่แบรนด์ค่ายจีนก่อนเลยดีกว่า เพราะหลังจากที่โชว์ฟอร์มเหนือความคาดหมายกวาดยอดจองในงาน Motor Expo 2023 ไปถึง 5 อันดับในท็อป 10 ก็ทำเอาตลาดปั่นป่วนไปหมด แถมดูทรงปีนี้พี่จีนก็เตรียมซุ่มแย่งเค้กก้อนใหญ่จากตลาดแบบไม่มีพักเช่นกัน ค่ายแรกแน่นอนต้องเป็นค่ายนี้ byd ที่เตรียมนำ Seal U รถ 4 SUV ที่พร้อมจะมาต่อกรความฮิตของ Deepal S07 ด้วยขุมพลังมอเตอร์เดี่ยวให้กำลังสูงสุด 204-218 แรงม้า แรงบิด 310-330 นิวตันเมตร จับคู่กับแบต LFP ขนาด 71-87 กิโลวัตต์อาววิ่งได้ไกลสุด 520-605 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน CLTC ของจีน ส่วนอีก 2 คันที่มีลุ้นมาไทยกับเขาเหมือนกันคือน้องนกนางนวล Seagull รถ city car ขนาดเล็กกว่าน้องโลมาที่พร้อมต่อกรตลาดอีโคคาร์และรถไฟฟ้าในกลุ่ม mini ev โดยเฉพาะ และพี่ใหญ่สิงโตทะเลอย่างซีไลออนที่เพิ่งเปิดตัวไปสดๆร้อนๆเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมา ก็อาจมีลุ้นได้มาเสริมทัพ Seal U เช่นกัน Neta เองก็เดินหน้าบุกตลาดไทยครั้งใหญ่ พร้อมประกอบด้วยกันถึง 2 รุ่น คันแรกคือ Neta V2 หรือ Neta V รุ่นปรับโฉม ที่ทางค่ายเริ่มทดลองผลิตคาดพร้อมวางขายและส่งมอบเร็วๆนี้ ต่อมาจะเป็นรถ SUV อย่างรุ่น X ที่มีข่าวลือหนาหูมากว่าทางค่ายน่าจะเคาะราคาไม่เกิน 1 ล้านบาท เท่านั้นยังไม่พอ Neta ยังเตรียมนำเจ้า GT รถสปอร์ตไฟฟ้า 2 ประตูมาประเดิมอีกเช่นกัน บอกเลย ปีนี้พี่เขาพร้อมเปิดวอลสลัดภาพจำจากค่ายรถเล็กแบรนด์จีนเตรียมไต่เต้าเป็นเจ้าพ่อวงการรถไฟฟ้าแน่ๆ ส่วนน้องใหม่ไฟแรงอย่างฉางอานก็กำลังมือขึ้นกับแบรนด์ Deepal พร้อมสานต่อความสำเร็จด้วยการส่งแบรนด์พรีเมียมอย่างอวตารมาบุกไทยด้วยรุ่น 11 และ 12 แต่ยังใจป้ำส่งแบรนด์นีโวมาร่วมแจมในตลาดไทยด้วยเช่นกัน เบื้องต้นคาดว่าจะเป็นรุ่น A07 ซึ่งเราก็ได้ทำคลิปเจาะลึกรถทุกรุ่นไว้แล้วสามารถกดดูที่ลิงก์ได้เลย ฟาก MG เจ้าเก่าเจ้าเดิมก็มีรถไฟฟ้าที่พร้อมโต้ค่ายอื่น จนถึงขนาดต้องเปิด segment ใหม่ด้วย Cyberster รถสปอร์ตเปิดประทุน ตามสเปคจีนมีให้เลือกทั้งรุ่นมอเตอร์เดี่ยวและคู่ 314-544 แรงม้า 475-725 นิวตันเมตรแซงซุปเปอร์คาร์ได้สบายๆ ที่พีคสุดคือหลังจากมีรูปสิทธิบัตรหลุดว่อนโซเชียล ไม่แน่นะบ้านเราอาจได้เห็น HS โฉมใหม่ในคราบรถไฟฟ้าช่วงเวลาเดียวกันก็เป็นได้ส่วนค่ายมามืดอย่าง wuling ก็เตรียมส่งรถเล็กบุกตลาดไทยถึง 2 คัน คันแรกอย่างบิงโก ถูกวางตัวให้เป็นคู่แข่งเตรียมต่อกรกับ Neta V2 ให้กำลังสูงสุด 68 แรงม้า 150 นิวตันเมตร จับคู่กับแบต LFP 31.9 ถึง 37.9 กิโลวัตต์อาววิ่งได้ไกลสุด 333-410 กิโลเมตร CLTC และเป่าจุนเย็บ รถทรงกล่อง SUV ไซส์มินิเอาใจสายลุย ซึ่งทั้งสองคันเราก็เคยทำคลิปไปแล้วเช่นกัน กดไปดูได้เลยนะครับ อีกค่ายที่เตรียมหวนคืนสู่ตลาดไทยหลังจากห่างหายวงการไปนานอย่างเชอรี่ กลับมารอบนี้บริษัทแม่บุกด้วยตัวเองกับ Omoda 5 EV รถ SUV ไฟฟ้าไซส์เดียวกับ Atto 3 ที่เราเคยพาไปดูและทดลองขับคันจริงมาแล้วก่อนหน้านี้ ตบท้ายด้วยค่ายจีนยักษ์ใหญ่สุดเก๋าอย่างจีลี่ที่ส่อแววมีลุ้นให้เห็นกันในปี 2024 เพราะแว่วๆมาว่าตอนนี้ทางแบรนด์ซีเกอร์เองก็กำลังเปิดรับสมัครพนักงานไทยอยู่หลายตำแหน่ง ประกอบกับที่ซีเกอร์เป็นแบรนด์พรีเมียมในเครือจีลี่ด้วยแล้ว ก็ทำเอาหลายคนต้องมานั่งลุ้นกันอีกที ว่ารอบนี้จะมีอะไรมาให้เชยชมบ้าง ตั้งแต่รุ่น 001 007 009 หรือแม้กระทั่งรุ่น X ในราคาย่อมเยาที่ต้องปูเสื่อรอติดตามกันไปอีกสักพัก ว่าทางค่ายจะออกมาฟันธงและเดินเกมในรูปแบบไหนกันแน่ ก่อนที่เราจะพาไปตะลุยดูแผนจากค่ายอื่นทั่วโลก ฝากแวะกดติดตาม Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้ทีมงานที่น่ารักของพวกเราด้วยนะครับ หลังจากค่ายจีนรุกวงการรถยนต์ในบ้านเราอย่างหนักก็เรียกได้ว่าค่ายญี่ปุ่นที่เคยได้ตำแหน่งที่หนึ่งขวัญใจแม่ยกก็เริ่มสั่นคลอนซะแล้ว ในปีนี้โตโยต้าเองก็ขอแก้เกมด้วยการปรับโฉมรถใน line-up พร้อมเปิดตัวรถไฮบริดอีกหลายคัน คันแรกที่ออกมานั่งยันนอนยันแล้วว่าจะมาไทยแน่ๆ คือ Camry Generation ใหม่ ที่เปิดตัวอย่างเป็นทางการไปแล้วทั้งในอเมริกาและจีน ซึ่งฝั่งบ้านเราก็น่าจะได้ดีไซน์กันชนหน้าจากเวอร์ชันจีนเป็นหลัก และคาดว่าจะเปิดตัวในช่วงครึ่งหลังของปี 2024 คันต่อมาที่มีความเป็นไปได้สูงคือ Yaris Ativ HEV Hybrid เพราะหลังจากที่โดนเลื่อนการเปิดตัวออกไปเพื่อหลีกทางให้กับพี่น้องร่วมชื่ออย่าง Yaris Cross HEV ก็ถึงคราวที่ Ativ จะได้ฉายแววกับเขาบ้างสักที ซึ่งที่ผ่านมาเราได้เห็นรูป spy shot ในคราบ gr sport จากสื่อยานยนต์ชื่อดังในไทยอย่าง Headlight Mag กันไปบ้างแล้ว บอกเลยถ้ามาจริงเมื่อไหร่วงการรถมีสะเทือนแน่ๆ อีกคันที่มีข่าวว่าจะได้ทำตลาดในไทยคือ Voxy รถทรง MPV ขนาดกลางเอาใจคนรักครอบครัว โดยเจ้าคันนี้จะเป็นการนำเข้ามาจากอินโดนีเซีย ใช้ขุมพลังพื้นฐานเดียวกันกับ Corolla Cross โฉมใหม่ หากใครสนใจย้อนกลับไปดูคลิปรีวิวรุ่นฝาแฝดอย่าง Noah ที่เราเคยทำไว้ได้เลยครับ อีกคันที่แว่วๆมาว่าจะได้ปรับโฉมคือ Corolla Cross ส่อแววปรับดีไซน์ด้านหน้าใหม่ เพิ่มเบรกมือไฟฟ้า อัพไซส์จอ และอาจได้ขุมพลังใหม่ด้วยนะ ส่วนกระบะ Hilux โฉมใหม่จะมาพร้อมกับขุมพลังดีเซล Mild Hybrid 48 โวลต์ก็เริ่มได้ยินข่าวลือหนาหูแล้วว่าปีนี้น่าจะได้เห็นกันแน่ๆเท่านั้นยังไม่พอ พี่โตเองก็ใจป้ำ เตรียมส่งกระบะ Hilux gr Sport ตัวตึงสายออฟโรดมาขายในไทยอีกต่างหาก มาโชว์ตัวเรียกน้ำย่อยในงานแข่งรถ Idemitsu 600 Super Endurance 2023 ที่จังหวัดบุรีรัมย์พร้อมกับเจ้า Prius และยังมีกระบะ Hilux ขุมพลัง 3 รูปแบบ ทั้งไฟฟ้าล้วนไฮโดรเจนและไฮบริดที่มีแผนจะทำตลาดในไทยปีนี้เช่นกัน ใครอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมเข้าไปดูคลิปที่คุณออฟพาชมได้เลยจ้า ฟาก Honda ก็มี HRV เวอร์ชันไฟฟ้ากับเจ้า EN1 ที่ยั่วแฟนคลับชาวไทยมานานแสนนาน จนล่าสุดก็เริ่มประกอบโรงงานในบ้านเรากันแล้ว คาดว่าตัวรถจะมาพร้อมกับมอเตอร์เดี่ยวแรงสุด 204 แรงม้า แรงบิด 310 นิวตันเมตร จับคู่กับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด 68.8 กิโลวัตต์อาววิ่งได้ไกลสุด 510 กิโลเมตร NEDC มาลุ้นกันอีกทีว่าพี่ฮอนเขาจะเคาะราคาออกมาเท่าไหร่ บอกเลยก่อนงานมอเตอร์โชว์เดือนมีนานี้น่าจะได้เห็นกันแน่ๆ ส่วนนิสสันเจ้าพ่อตลาดวายหลังจากออกมากระซิบว่าเราจะทำตามสัญญาขอเวลาอีก 2 ปีถึงจะเปิดตัวรถใหม่ ก็เล่นทำเอาแฟนๆและดีลเลอร์ต้องปาดเหงื่อกันเป็นแถว แต่จากที่เราไปล้วงข้อมูลเด็ดก็พบว่า ปีนี้เราอาจจะได้เริ่มเห็นรถคันใหม่กันบ้างแล้วแหละ ไม่ว่าจะเป็นกระบะนาวาร่าโฉมใหม่ ที่ทางเว็บไซต์ drive.com.au จากออสเตรเลียได้เผยเอกสารสุด Exclusive พร้อมกับบอกไทม์ไลน์ในการเปิดตัว ว่าจะอยู่ในช่วงกลางปี 2024 ถือว่าน่าสนใจมากเลยทีเดียว อีกคันที่ต้องร้องว้าวไม่แพ้กันคือ Serena e-Power ซึ่งข่าวนี้ก็มีการคอนเฟิร์มจาก Headline Mag แล้วว่าพี่นิสสันจะเปิดตลาดใหม่ โดยการนำรถครอบครัวคันนี้มาขายด้วย เบื้องต้นคาดว่าจะเป็นขุมพลัง e-Power เครื่องเบนซิน 1.4 ลิตร 3 สูบทำงานคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวม 163 แรงม้า 315 นิวตันเมตร พร้อมแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน ในขณะที่ค่ายญี่ปุ่นเบอร์รองอย่างมิตซูบิชิก็ต้องทำการบ้านอย่างหนัก หลังจากยอดขายไททันโฉมใหม่ในช่วงปลายปีที่ผ่านมากลับไม่เป็นดังหวัง กลับมารอบนี้พี่มิตซูเลยต้องรีบส่งมอบไททันแอธลีตกระบะยกสูงหน้าหล่อเข้ามาแก้เกมให้สะบัด พร้อมกับเอาใจคนรักครอบครัวแบบผม ด้วยการเปิดตัว Xpander HEV ที่เป็นรถมินิ MPV เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือขุมพลังไฮบริดแบบใหม่แบบสับ ที่เหล่าบรรดาสื่อไทยแว่วๆมาว่าน่าจะได้เห็นกันช่วงต้นปี 2024 ในงาน Motor Expo ซูซูกิเองก็เดินเกมด้วยการรีบนำเจ้าสวิฟต์โฉมใหม่เข้ามาชดเชยยอดขายของแครี่ที่โดนไฮลักซ์แชมป์ปาดหน้าไปพอสมควร ถ้าใครอยากเห็น preview คันจริงแบบน้ำจิ้มกันสักนิด ก็กดเข้าไปดูในช่องเราได้เลยครับ หากพูดถึงค่ายอเมริกาก็คงหนีไม่พ้นเจ้าพ่อรถไฟฟ้าอย่างเทสลาซึ่งรุ่นที่มีแนวโน้มจะได้เข้าไทยแน่ๆ ก็คือโมเดล Y รุ่นปรับโฉม ที่คาดว่าจะเห็นกันในช่วงปี 2024 โดยสื่อต่างประเทศคาดการณ์ว่าจะมีดีไซน์เหมือนกับโมเดล 3 ที่เพิ่งปรับโฉมไป และจะเพิ่มออปชันทั้งหน้าจอสำหรับผู้โดยสารตอนหลังขนาด 8 นิ้ว เพิ่มออปชันสีเบาะไปจนถึงปรับเปลี่ยนกระจกให้เป็นแบบลดเสียงรบกวนนั่นเอง ส่วน Ford จากที่ได้เปิดตัว Ranger PHEV Plug-in Hybrid ในต่างประเทศ พร้อมบอกใบ้ว่าจะเริ่มขายจริงในช่วงครึ่งหลังของปี 2024 นั่นหมายความว่าในไทยก็อาจมีลุ้นในช่วงเวลาไล่เลี่ยกัน ขุมพลังจะเป็นเครื่องเบนซิน 2.3 ลิตร 4 สูบเทอร์โบ ชุดเดียวกับ Ford Mustang EcoBoost ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า วิ่งในโหมดไฟฟ้าล้วนได้ประมาณ 45 กิโลเมตร เรามาดูที่ค่ายเกาหลีซารังเฮโยกันบ้าง หลังจากที่ทางฮุนไดเปิดตัว ioniq 5 จะกันซีนไม่ให้พี่ซีดานอย่าง ioniq 6 ออกมาโลดแล่นก็คงจะไม่ได้ เพราะต้องยอมรับจริงๆ ว่าตอนนี้ตลาดรถซีดานไฟฟ้ากำลังฟาดฟันกันมันสุดๆ ซึ่งเจ้า ioniq 6 จะมีให้เลือกทั้งรุ่นมอเตอร์เดี่ยวและคู่ ให้กำลังสูงสุด 217-325 แรงม้า แรงบิด 350-605 นิวตันเมตร จับคู่กับแบตลิเธียมไอออนขนาด 53-77.4 กิโลวัตต์อาววิ่งได้ไกลสุด 429-614 กิโลเมตร WLTP พร้อมเป็นคู่แข่งที่สมน้ำสมเนื้อกับ 3 สหายค่ายจีนอย่างแน่นอน อีกคันที่มีแนวโน้มได้มาขายในไทยเหมือนกันคือ ioniq 5N ด้วยพละกำลังมอเตอร์คู่ระดับ 650 แรงม้า 740 นิวตันเมตร ทำอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 ได้ภายใน 3.4 วิเท่านั้น มีความเร็ว top speed อยู่ที่ 260 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แถมล่าสุดทางค่ายยังนำรุ่นพวงมาลัยขวามาโชว์ตัวเช็คเรตติ้งที่ Ioniq Lab ใน True Digital Park ใครสายซิ่งต้องไม่พลาดเก็บเงินรอคันนี้เลย ส่วนค่ายเกาหลีฝาแฝดอย่างเกียหลังจากที่บริษัทแม่เข้ามาลุยตลาดไทยด้วยตัวเองในปี 2024 ก็มีวงในแอบกระซิบมาว่าจะมีรถไฟฟ้าสุดอลังการอย่างเกีย EV9 รถ SUV ไฟฟ้าไซส์ใหญ่ 3 แถว 7 ที่นั่ง ที่เกิดมาเพื่อเอาใจครอบครัวใหญ่โดยเฉพาะ ตัวรถจะมาพร้อมกับมอเตอร์เดี่ยวหรือคู่ให้กำลังสูงสุด 315-385 แรงม้า แรงบิด 350-600 นิวตันเมตร จับคู่กับแบตขนาด 76.1-99.8 กิโลวัตต์อาววิ่งได้ไกลสุดถึง 541 กิโลเมตร ตบท้ายด้วยรถ SUV ไฟฟ้าไซส์พอๆกับ BMW iX3 ในราคาที่เอื้อมถึงได้อย่าง EV5 งานนี้ทางค่ายก็ออกมาเคลมแล้วว่าจะวิ่งได้ไกล 530-720 กิโลเมตร CLTC เลยทีเดียว ฟากค่ายยุโรปหลังจากโดนค่ายจีนถล่มไปก็อ่วมพอสมควร โดยเฉพาะกลุ่มรถราคา 2 ล้านบวกลบ แต่ทาง volvo ค่ายหรูสุดพรีเมียมก็ไม่หวั่น นอกจาก EX30 ก็เตรียมส่งรถ EV ไซส์ใหญ่ถึง 2 คันลงตลาด คันแรกคือ ex90 รถ SUV 7 ที่นั่งขนาดเบิ้มขวัญใจสายครอบครัวใหญ่ โดดเด่นด้วยสไตล์ Swedish และความมินิมอล มาพร้อมกับขุมพลังมอเตอร์เดี่ยวหรือคู่ ให้กำลังสูงสุด 408-517 แรงม้า 770-910 นิวตันเมตรแรงๆเร้าๆสำหรับพ่อบ้านสายซิ่ง แต่ถ้าใครอยากได้รถไซส์ใหญ่กว่านี้ เน้นให้ผู้บริหารนั่งๆนอนๆ ก็ต้องนี่เลย em90 รถ MPV สุด luxu พร้อมขุมพลังมอเตอร์เดี่ยว 272 ม้า 343 นิวตันเมตร และแบตขนาด 116 กิโลวัตต์อาววิ่งได้ไกลสุดถึง 738 กิโลเมตร งานนี้อัลฟาดและแม็กซัส9มีหนาวน่าจะบอกให้ ส่วนค่ายใบพัดอย่าง BMW ก็น่าจะมีรถไฟฟ้า iX1 และฝาแฝด iX2 ให้ได้ลุ้นกัน เพราะในเมื่อโรงงานในไทยเริ่มประกอบ X1 บวกกับกระแสรถไฟฟ้ามาแรงแบบนี้ ทาง BM เองก็ต้องใส่เกียร์เดินหน้า โดยฝาแฝดซ่าคู่นี้จะมาพร้อมกับมอเตอร์เดี่ยวหรือคู่ ให้กำลังสูงสุด 204-313 แรงม้า แรงบิด 250-494 นิวตันเมตร วิ่งได้ไกลสุด 438-475 กิโลเมตร WLTP แต่ถ้าทางค่ายยังอยู่เฉย บอกเลยงานนี้ตกขบวนแน่ๆ และทั้งหมดนี้คือขบวนรถใหม่ที่น่าจะเปิดตัวในไทยปี 2024 บอกเลยว่าน่าจะเป็นปีที่คึกคักและเดือดสุดๆ เพราะแต่ละค่ายได้รู้ฤทธิ์ของค่ายรถจีนที่มาแย่งเค้กกันไปพอสมควร ต้องมีการปรับตัวครั้งใหญ่เพื่อรับมือกันให้ได้ และคุณนะครับเล็งรถคันไหนจากค่ายไหนเอาไว้บ้างมาร่วมคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมกดติดตามที่สุดได้ทุกช่องทางเพื่อเป็นกำลังใจ และให้ไม่พลาดข่าวรถสำคัญจากพวกเราสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ